สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเรานะคะจะนำเสนอ Startup Idea Digital Platform อะไรก็ช่าง สโลแกนของพวกเรานะคะก็คือ ถ้ารถคุณพังอะไรก็ช่างคือคำตอบค่ะ
อะไรก็ช่างเป็น e-service แพลตฟอร์มสำหรับผู้ที่ขับขี่รถยนต์ หรือจักรยานยนต์มีไว้ใช้ในยามฉุกเฉิน หรือในยามที่รถมีปัญหาค่ะ โดยที่ผู้ใช้สามารถเลือกประเภทของการบริการได้ ไม่ว่าจะเป็นบริการยกรถ ลากรถ บริการซ่อมรถยนต์ บริการเปลี่ยนยางทั้งรถจักรยานยนต์แล้วก็รถยนต์ค่ะ บริการเปลี่ยนแบตเตอรี่ บริการซ่อมรถจักรยานยนต์ บริการล้างรถนอกสถานที่ หรือในสถานที่เป็นต้นค่ะ
ในปัจจุบันนะคะมีผู้ขับขี่รถยนต์หรือรถจักรยานยนต์จำนวนมากค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่นะคะมักจะเจอกับปัญหาเครื่องยนต์ขัดข้องหรืออุบัติเหตุกระทันหัน ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลา การเรียกใช้บริการช่างนะคะจึงเป็นเรื่องที่ยาก หากช่างที่มีช่องทางติดต่ออยู่ไม่อยู่ในบริเวณใกล้เคียง หรือว่าอาจจะไม่มีช่องทางติดต่อช่างในพื้นที่นั้นๆ ทางเราจึงเล็งเห็นนะคะว่าสามารถสร้างตัวกลางช่องทางติดต่อระหว่างช่างกับลูกค้า เพื่อเข้ามาเป็นตัวช่วยในการแก้ปัญหาในส่วนนี้ค่ะ โดยจะนำบล็อกเชนเทคโนโลยีนะคะเข้ามาประยุกต์ใช้ในตัวแพลตฟอร์ม ทั้งยังเป็นช่องทางที่ทำให้ลูกค้านะคะสามารถเข้าถึงตัวช่างได้ง่ายขึ้น และตัวช่างเองนะคะก็สามารถเข้าถึงข้อมูลที่จำเป็นในการซ่อมรถของลูกค้าได้ง่ายเช่นกันค่ะ ในส่วนของ Solution นะคะ เราจะมาพูดถึงในส่วนแรกเลยก็คือ Digital Platform หรือว่า Business Innovation ค่ะ ต่อมานะคะจะพูดถึง Business Model ค่ะ และสุดท้ายนะคะก็คือ Target Customer ค่ะ
ดิจิทัลแพลตฟอร์ม ในส่วนนี้จะเริ่มที่ User เจ้าของร้านทำการสร้างหน้าร้านบนแพลตฟอร์ม เมื่อ User ที่เป็นลูกค้าเข้าใช้งานแพลตฟอร์ม สามารถทำการตัดสินใจเลือกรับบริการจากข้อมูล และการติดต่อพูดคุยกับช่างเจ้าของร้านก่อนการเลือก เมื่อลูกค้าเลือกร้านแล้วเสร็จ ระบบจะทำการส่งข้อความแจ้งเตือนไปยังช่าง เมื่อสิ้นสุดการซ่อม ช่างจำเป็นต้องยืนยันการจบงานในระบบ เพื่อให้ลูกค้าทราบรายละเอียดของการซ่อมรถครั้งนั้นๆ
ในส่วนของเทคโนโลยีนะครับ เทคโนโลยีที่ใช้นะครับก็จะมีบล็อกเชนและ Smart Contract ครับ โดยเราจะเริ่มที่ Mechanic หรือช่างนะครับ จะทำการสร้างบริการเข้าไปในตัวแอปพลิเคชันอะไรก็ช่าง ซึ่งเราจะนำแอปพลิเคชันนี้นะครับเข้าไปเก็บไว้ที่ Cloud Storage ไม่ว่าจะเป็นใน Google Play Store ของ Android หรือ App Store ของ iOS ครับ ในส่วนของ User นะครับก็คือบุคคลที่รถเสียหรือรถมีปัญหาต่างๆ ที่ไม่สามารถเดินทางต่อได้ โดย User จะต้องกำหนดตำแหน่งที่รถเสียนะครับ จากนั้นแอปพลิเคชันจะแสดงอู่ซ่อมรถหรือช่างที่อยู่ใกล้เคียงบริเวณนั้น ซึ่ง User สามารถเลือกได้ว่าจะใช้บริการกับช่างคนไหนครับ ต่อมาจะเป็นการใส่ detail หรือรายละเอียดอาการของรถนะครับ ว่ารถมีอาการอย่างไรก่อนที่จะมีปัญหา จากนั้นจะทำการติดต่อกับช่างและให้ช่างมาซ่อมรถนะครับ เมื่อซ่อมรถเสร็จสิ้นแล้ว ช่างจะบันทึกรายละเอียดของอาการ วิธีการแก้ไข อะไหล่ต่างๆ ที่ได้มีการเปลี่ยน และค่าใช้จ่ายทั้งหมดในการซ่อมนะครับ โดยเราจะใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนในการเก็บข้อมูล เนื่องจากบล็อกเชนนะครับ มีโครงสร้างแบบกระจายอำนาจที่ส่งข้อมูลให้กับทุกๆโหนด ส่งผลให้สามารถตรวจสอบการเปลี่ยนแปลงของข้อมูลได้ โดยหลักการในการนำบล็อกเชนมาใช้นะครับ ก็คือการเปลี่ยนรูปแบบการเก็บข้อมูล จากที่ข้อมูลจะถูกเก็บไว้ที่เดียวมาสู่การเก็บข้อมูลแบบกระจาย ที่สามารถเข้าถึงและตรวจสอบได้ทุกคนครับ และเนื่องจากข้อมูลนะครับจะถูกบันทึกและกระจายการจัดเก็บไม่สามารถแก้ไขได้ทำให้เกิดความโปร่งใสในการให้บริการมากขึ้นครับ จากนั้นนะครับจะเป็นการชำระเงินระหว่าง User กับช่างผ่านธนาคารในรูปแบบ Online Payment นะครับ ซึ่งจะเป็นการชำระเงินโดยใช้ Smart Contract ที่เป็น partner ของเรามาช่วยยืนยันความถูกต้องครับ โดย partner ของเราก็คืออู่ซ่อมรถต่างๆ ที่เราได้ทำการตกลงกันไว้ จากนั้นเมื่อยืนยันความถูกต้องแล้ว การชำระเงินก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับ ต่อมาเป็นส่วนของ ยู เอ็กซ์ ยู ไอ Design นะครับ ใน part แรกจะเป็น part ของ Customer ครับ ในหน้าแรกจะแสดงโลโก้ของแอปพลิเคชันนะครับ และต่อมาจะเป็นข้อมูลที่บอกว่าแอปพลิเคชันของเราคืออะไรครับ หน้าต่อมาจะเป็นหน้าล็อกอินนะครับ ซึ่งลูกค้าจะต้องลงทะเบียนและล็อกอินเข้าสู่ระบบ ต่อไปเมื่อทำการเข้าสู่ระบบแล้ว ลูกค้าจะต้องปักหมุดพื้นที่ที่เกิดปัญหา จากนั้นแอปพลิเคชันจะแสดงผลออกมาเป็นรายชื่อช่างหรือศูนย์บริการที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงครับ เพื่อให้ลูกค้าได้ดูข้อมูลและเลือกศูนย์บริการเองได้ครับ จากนั้นจะให้ลูกค้าบันทึกรุ่นรถ ข้อมูลต่างๆ และปัญหาที่เกิดขึ้น เพื่อเป็นข้อมูลให้ช่างก่อนกดรับงานครับ เมื่อช่างทำการซ่อมเสร็จแล้วนะครับ จะทำการบันทึกผลไว้ในระบบ ลูกค้าจะสามารถดูข้อมูลต่างๆ ย้อนหลังได้ว่าช่างประเมินอาการว่าอย่างไร และซ่อมส่วนไหนไปบ้าง และสุดท้ายในส่วนของ Account นะครับ ลูกค้าสามารถตั้งค่าบัญชีต่างๆ ให้ดูน่าเชื่อถือ จัดการบัญชี เช็คเครดิตต่างๆ และสามารถติดต่อเจ้าหน้าที่เมื่อแอปพลิเคชันเกิดข้อผิดพลาดได้ครับ ต่อมานะครับจะเป็น part ของ Service ครับ ในหน้าแรกจะแสดงโลโก้ของแอปพลิเคชันนะครับ หน้าต่อมาจะเป็นหน้าล็อกอินนะครับ ซึ่งช่างจะต้องลงทะเบียนและล็อกอินเข้าสู่ระบบครับ เมื่อทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบแล้ว ช่างจะปักหมุดพื้นที่ที่ได้ให้บริการในครั้งล่าสุด หรือปักหมุดใหม่เมื่อไม่ได้อยู่ในสถานที่เดิมนะครับ เมื่อลูกค้ากดแจ้งปัญหา จะมี notification แจ้งเตือนมาและแสดงในหน้าแรกครับ ช่างจะสามารถตรวจสอบข้อมูลต่างๆ ที่ลูกค้าแจ้งมา เมื่อทำการกดรับงานแล้ว ช่างจะต้องทำการติดต่อกับลูกค้าครับ และเมื่อทำการซ่อมเสร็จแล้ว ช่างจะต้องบันทึกสาเหตุและรายการที่ซ่อมลงไป โดยช่างจะสามารถดูรายการต่างๆ ที่ช่างซ่อมได้ และในส่วนสุดท้ายนะครับ ส่วนของ Account ช่างสามารถตั้งค่าบัญชีต่างๆ ให้ดูน่าเชื่อถือได้ จัดการบัญชี เช็คเครดิตต่างๆ และสามารถติดต่อเจ้าหน้าที่เมื่อแอปพลิเคชันเกิดข้อผิดพลาดได้ครับ
ต่อมาเรามาดู Business Model กันครับ Business Model ประกอบไปด้วย Key Partner คือ Partner ของแพลตฟอร์มครับ ประกอบไปด้วย ศูนย์บริการ ธนาคาร ร้านซ่อมรถครับ ต่อมา Key Activity คือหน้าที่ของแพลตฟอร์มของเราครับ ประกอบไปด้วยการเก็บข้อมูลของการซ่อมรถ ตรวจสอบข้อมูลการซ่อมรถครับ สาม ครับ Key Result ครับ มี Blockchain Developer Software Developer ครับผม ต่อมาคือ Value Proposition ครับ คือจุดเด่นของแพลตฟอร์มเรา หนึ่ง คือราคาเหมาะสมครับ สอง สะดวกในการใช้งาน สาม ใช้เทคโนโลยีบล็อกเชน สี่ กระเป๋าเงินออนไลน์ ห้า เก็บข้อมูลการซ่อมรถและเปลี่ยนอุปกรณ์ครับผม ห้า Customer Relationship หรือความสัมพันธ์ระหว่างลูกค้าครับผม โดยประกอบไปด้วย หนึ่ง กระเป๋าเงินออนไลน์ สอง ดูข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการซ่อมรถ หก Channel หรือช่องทางการเข้าถึงแพลตฟอร์ม โดยประกอบด้วย สอง อย่างครับ คือเว็บไซต์และแอปพลิเคชันครับผม เจ็ด Customer Segment ครับ หรือกลุ่มลูกค้า ประกอบไปด้วยศูนย์บริการซ่อมรถ ร้านซ่อมรถ กลุ่มคนที่รถเสียนอกพื้นที่ที่รู้จักหรือรถมีปัญหาระหว่างทางครับผม แปด Cost Structure ครับ ประกอบไปด้วยเงินเดือนพนักงาน ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าบริการ Cloud Server ค่าประชาสัมพันธ์และโฆษณาครับผม และ เก้า อันสุดท้ายครับ Revenue Stream หรือรายรับที่จะได้ครับ หนึ่ง ได้จากการโฆษณาบนเว็บครับ สอง ค่าธรรมเนียมจากการโอนเงินครับผม
ในส่วนของ Target Customer นะครับ Target Customer ของพวกเรานะครับ ก็คือกลุ่มคนที่รถเสียนอกพื้นที่ที่ต้องการช่างซ่อมฉุกเฉิน โดยคนกลุ่มนี้นะครับ จะไม่รู้ว่าจุดบริการซ่อมรถอยู่ที่ไหน อยู่ไกลหรือไม่ หรืออาจจะไม่รู้ช่องทางในการติดต่อกับช่างเลยนะครับ ซึ่งแอปพลิเคชันของเรานะครับ จะสามารถช่วยให้ค้นหาศูนย์บริการซ่อมรถที่ใกล้และรวดเร็วได้ครับ ต่อมาคือศูนย์บริการซ่อมรถและร้านซ่อมรถอิสระนะครับ จะได้รับข้อมูลของลูกค้าผ่านทางแอปพลิเคชัน ซึ่งจะสามารถเข้าถึงข้อมูลต่างๆของรถและอาการของรถได้ครับ
ค่ะ ต่อมาเป็นในส่วนของ Literature Survey นะคะ โดยแอปแรกที่เราจะมานำยกตัวอย่างก็คือ Fixie ค่ะ เป็นแอปที่ช่วยในการหาช่างซ่อมติดตั้งและดูแลรักษาบ้านนะคะ โดย Fixie เนี่ยจะช่วยให้ผู้ใช้สามารถหาช่างซ่อมได้ครอบคลุมทุกปัญหาภายในบ้านไม่ว่าจะเป็นระบบน้ำ ระบบไฟเครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะ นอกจากนี้นะคะ Fixie จะมีในเรื่องของราคากลาง ในการให้ผู้ใช้เนี่ยสามารถใช้เป็นข้อมูลในการเปรียบเทียบกับราคาที่ช่างเสนอเข้ามาได้ค่ะ ในส่วนของไม้นะคะ แอปรวมช่าง Fixer Finder ค่ะ เป็นแอปรวมช่างบริการทั้งหมด สาม ช่างได้แก่ ช่างไฟฟ้า ช่างเครื่องปรับอากาศ แล้วก็ช่างประปานะคะ โดยผู้ใช้แอปเนี่ยสามารถค้นหาช่างตามประเภทงานที่ต้องการได้ มีการจองเวลาใช้บริการตามที่สะดวก ค้นหาช่างที่พร้อมให้บริการที่อยู่ใกล้ตัวได้ สำหรับช่างนะคะ จะมีตารางนัดหมายแล้วก็เช็คประวัติการทำงานได้ค่ะ เอ็ม เอส Car นะคะเป็นบริการแอปพลิเคชัน เอ็ม เอส Car มีบริการรถยก ซ่อมรถ เปลี่ยนยาง แล้วก็เปลี่ยนแบตเตอรี่ค่ะ ในส่วนแอปต่อมานะคะ คือ Six Star ค่ะ เป็นแพลตฟอร์มที่เป็นสื่อกลางระหว่างผู้ใช้ผู้ให้บริการฝั่งแม่บ้านช่างและลูกค้าค่ะ โดยแม่บ้านและช่างซ่อมนะคะ จะให้บริการเป็นรายชั่วโมง ขึ้นอยู่กับความต้องการของลูกค้าค่ะ จุดเด่นของ Six Star นะคะ คือการเลือกนำเสนอบริการต่อผู้บริการด้วยวิธีและขั้นตอนที่ง่าย โดยใช้โปรแกรมสำนักงานพื้นฐานร่วมกับแอปพลิเคชัน ไลน์ Facebook ค่ะ โดยผู้ใช้บริการนะคะ สามารถเลือกจำนวนชั่วโมงในการความสะอาดได้ จ่ายเอาที่จำเป็น โดยไม่ต้องจ่ายทั้งหมดค่ะ แม่บ้านและช่างนะคะ มีการตรวจสอบประวัติ และก็ผ่านการฝึกอบรมมาตรฐาน มีการให้บริการของผู้ใช้บริการที่เป็นองค์กรค่ะ เหมาะสำหรับผู้ใช้บริการที่เป็น เอส เอ็ม อี กลุ่มห้าง ร้าน ที่จำนวนพนักงานไม่เยอะ ขนาดออฟฟิศไม่ใหญ่มาก มีบริการให้เช่าสำหรับเมืองต่างๆนะคะ ที่เป็นรูปแบบ Smart City ซึ่งมีการไปใช้แล้วทั้งหมด สอง เมืองนะคะ คือยะลาและนครราชสีมาค่ะ โดยจุดเด่นของแอปเราที่แตกต่างไปนะคะ คือแอปเราเนี่ยจะมีระบบนำทางช่างไปจุดหมายของลูกค้า มีการจำลองการเดินทางอย่างเป็นขั้นตอน และมีความแม่นยำค่ะ มีระบบแสดงจุดที่อยู่ของช่างอย่างชัดเจน เพื่อป้องกันการสวมรอยจากบุคคลที่ไม่หวังดีนะคะ มีการแสดงราคาในส่วนที่สามารถระบุได้ชัดเจน เช่น การเปลี่ยนถ่ายอุปกรณ์ แบตเตอรี่ ล้อ และแสดง อย่างชัดเจนเพื่อที่เรานะคะจะซ่อมได้เป็นหลายขั้นตอนค่ะ สามารถต่อรองราคากันเองได้ มีการแสดงอู่ซ่อม ช่างซ่อมที่เรียงจากใกล้สุดมาอยู่ด้านบนนะคะ เพื่อช่วยให้เข้าถึงสถานที่ใกล้ก่อนทำให้บริการรวดเร็วขึ้นค่ะ
และนี่ก็เป็น reference ของเรานะคะ
นี่คือรายชื่อสมาชิกของกลุ่มเรานะคะ อาจารย์ที่ปรึกษาก็คืออาจารย์วัชรชัยวิริยาสุทธิวงศ์ค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ